โพสต์ล่าสุดจากทนายตั้มถึงคุณชูวิทย์ เมื่อวันก่อนผมได้รับสายจากพี่ชูวิทย์ เสียงแกแย่มากๆจากอาการป่วยเรื้อรังที่ทุกคนทราบดี แกมาขอโทษขอโพยที่เข้าใจผมผิดเรื่องเว็บพนัน พี่ชูวิทย์ได้ทำการตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ผมเองก็ขอโทษแกที่เข้าใจผิดหลายๆเรื่อง และไม่โทรไปสอบถามแกก่อนที่จะให้ข่าว จนทำให้เรื่องมันบานปลาย พอเปิดใจคุยกันวางทุกอย่างลง ก็น่าเสียดายเวลาที่ทะเลาะกัน พี่ชูวิทย์บอกแกเหนื่อยมาก ไม่อยากจากไปโดยที่ยังมีคดีติดตัวต้องไปขึ้นศาล ต่างคนต่างถอนฟ้องให้กันและกัน สิ่งที่ผมและพี่ชูวิทย์ได้เรียนรู้จากดราม่าครั้งนี้คือ การระมัดระวังข้อมูลจากบุคคลที่สาม ที่ใช้จังหวะในช่วงมีปัญหากัน และจะใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นในอนาคตครับ ผมต้องขอโทษแฟนคลับทั้งเพจผมและพี่ชูวิทย์ด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวัง เรียกว่าคดีฟ้องร้องระหว่างคุณชูวิทย์และทนายตั้มจบลงแบบสวยงาม ต่างคนต่างถอนฟ้องกัน จบกันด้วยดี ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ